อ <descriptions> ย่างเราเนี่เดิมแวบเริ่มนั่นบริตะกียว่าเป็นจะเป็นตะเบิงเป็นตะย่านคือย่านมันแตกคือประชังนี่ตะกีนจะนอนก่อนขื้นก่อนที่นอนก็สาธุให้เจ้าดีหันหางมีปันดีให้สุกายสบายใจว่านี่ค่ะคือความคิดนอ่ว่าที่เขียนเบอร์ไว้เด้อถูกโดยขี้เขียนเบอร์ไว้ล่ะให้เจ้าน่ะบอกลุงเมื่อใดสิไปล่ะให้โทรหาคอยแล้ะคอยแชวเงินมาให้เด้อมาเข้าเต้นเอะไรเวลาเดี่ยวระวบ่บ้านใกล้เลยใกล้แล้วโดย ประมาณเสมออ่างเงี้ยแหละ oh. นี่เล่นแต่เข่าบ้านครับแอมทวนตัวทั้งหนะล,ลังนั่กนกับเต็ปซีอย่างเงี้ยตัวทั้งหลังนั่นก็ใส่แบบนี้บ่คือว่าไบ่ข้าขงมันนี่บันจะปีดบ่อยบ่ปิดเดี่ยฉลายังงัอย่งเดียปิส oh. ยดสลาดอ๋อปิดไม่สลาดขึ้นไปอีกแมนอื บสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีกันเบิร์ดสุภูสุคนพี่น้องเนาะทางพังไทยและก็บทางลาวอยู่ทางต่างประเทศนำเด้อแม่แม่เอฟซีพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปช่องยูทูบของเราเชียชียกันโดยพี่น้องอีกเช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้องเนาะมาเบิ่งมาชมน่วกันพี่น้องเนาะมาทางเรือนกงปะโอนปะเตลพี่น้องมือนีม่มาไทยพ่อแม่พี่น้องเบิ่งนอีกนำเบ็ด์นมาเพียงเนาะหลังจากที่ว่าเขามามื่อนั้นทางบ้านทางเรือนเป็นกับทันได้เ็ดเนาะพี่น้อง นี่ก็คือว่าเป็นแอมพาเรียว่าอาชีพทางยังใส่นำไดแล้วพี่น้องไอ้เนาจังไรก็มาเบิึงมาชมน้ำกันพี่น้องเลยพาพ่อแม่พี่น้องเอ็กซ์จีมาเบิึงมาชมน้ำกันเลยพี่น้องไอ้เนาะไปพี่น้องเลยบึงไปชมกันเลยเนาะน้องพี่น้องมาวันนี้ก็คือว่าเป็นเขาอาชีาเร็วแล้วเนี่ยเอาสอิปินมาทั้งนี้เคลื่อนพา โบนพี่น้องเอ๋ยเนาะตัวนี้จะคือว่าแล้วตั้งแต่ลนนั่นแหละเราก็นจะนำมาขึ้นมาอย่างน้ำมูกพี่น้องเอ๋ยเนาะอ่าคือว่ามาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีในเบิร์ได้ชมนมกันมาทีมงานคอกแก,ก๊กอ่าทำการนี้ได้พี่น้องเอ๋ยเนาะเบิร์นมมาเมื่อนี้ก็เห็นนะรถ,ถทางบอบดแต่บบเห็นโตเพิ่นบุกหัวเพิ่นไปทางไหนเออเนาะ โอ้สบายดีเด้อช่างโตเด้อโดยสบายดีโดยยำไพ่เข่าเลยยำไพ่หนึ่งเข่าวอโดยไพ่หนึ่งแต่เว้นแท้เอาเพื่อนมาเข่าแต่ดนอะไเพื่อนมาเข่าแล้วระเบอบ้านใกล้เลยใกล้แล้วโดยอีกประมาณสองสามวันนี่แหละพอเพิ่งได้แต่เข่าบ้านครับแอมทวนตัวทั้งลังนั้นกับเต็มซี ตัวต like ัวข้างหลังนั่งกระชายแบบนี้บ่คือว่าบ่ข่างมันนี่บ่ได้ปิดบ่เลยบ่ปิดเดี่สระยังงังเด้ปิดสระอ๋อปิดไม่สระขึ้นไปอีกแม่นอือล้วก็ทาสีเก็บสีอะไรกับเขาบ้านเท่านั้นดไรโอ้คือว่าทาสีคือคือแล้วบ่ิอ้ไทาามองไรเด็กชาวมันท่านถั่วเด้ยังเฝืนยังสื่อมาให้อ๋อได้ครับ บ้านอันมงกบบ่มงกบกระทาบ่มงกบกระทามงกบกระทาสีตัวนี้บ่สีขาวเพิ่นว่ายท่าสีขาวมันทาสีสเล็กอ๋อทาสีขาวอ่ตัวนี้ทาสีสเล็กืมไม่ผนักนี่ยเป็นสายสีแดงเนาะแมนสีแดงเฮ้ยสีแดงเป็นชื่อื่อมาเพิ่มอีกเป็นสีแดงขี้เก่าบ่สีเก่าอันนี้เนาะมันยังหมดเดีวเนาะแมนสีเก่าไปแล้ thế chi ta đi, đôi mi, đôi đôi, kêu mét bản, này. mét về nhé ờ. à, anh đẹp đi này, nó, bận lay, nhảy ma pí bản nó, ơ, đùm chăng kết, băng kết, kia nó. ลืมสังเกตนะมันก็คือเปนคืออย่างแบบนึงด้พี่น้องคือกวงนบบ้นนี้เนาะเงาเคือเนื้อบนนี้พี่น้องเอพี่น้องไอ้ขากดีบนมบริตมหัวบ่บเนจาะต้องระวังเนาะเออผู้ใดสิผู้ใดสิงชงต้องระวังเบื้องอยู่เบื้องนั้นตมกวเนาะ โอ้โอ้ขาทาแล้วขะทาแล้วขักนี่ยได้ขักเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะยังเดียวแต่เป็นทาสีทาอันนี่ชื่อบรรทิสทาสีบานประตูทาขอบไม้ยาวได้พี่น้องเน้ยบ้านพี่น้องเนาะอย่างเช่นไปเป็นรถต้องก็ ต้อง,องระวังผู้ใดสูงโอ้ตรงระวังสูงต่ำม,มาดีพี่น้องเลยขนาดบาเวียงนี่ก็ยังต,ต่ำต้องก้มตัวนี้บวิดคำคนสูงคำคนเตีย้ยนะไปไล่อืมนตรงนี้นี๋เนาะทาเขาทา,ทา,ทาข,ขักแดวขักแดวห้องนี่เป็นกกัน้นไม่สีเทานี่งามเลยพี่น้องมันเบิ่งมาเบื่อเสียที่บาเวียงอ่า ขัก,ก,ดกาา็ดิงามนกแม่ป้าปีดีแมนแมนแมนงามมันเบิ่ง <c oughs> มันบ,นบอกอยเบื่อเด,ดยค่อยูกลวงมันถ่ายพ่อแม่พี่น้องเอพี T เลยเบิง่งลยชมน้วงกันยังเดือแต่เป็นสีท่าแต่สีบ้านประตูสีขอบงกบเนาะโดยอใสอ กับขางตัวนี้ตัวสีเป็นยังเก็บบ่แล้วน,นวน้ำน้ำเฉาเนี่ยมันยังบ่วเป็นยังจะซื้อสีเข้ามาอีกชุมเป็นตอนนี้เป็นลงพากันอยู่ข้างล่างพุ่นพี่น้องไงเนาะเออไงแล้วเดือ,อกดกบมันกบเป็นยอมสีอ่ะถ้าเป็นใสอันตัวนี้สีตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยมีหงุมขึ้นเลย ตัวนี้เพิ่งก็น่าเก็บใช้เก็บสีไหพี่น้องแต่ว่ากุฎิสีชุ่งๆนี้ขึ้นนี่เพิ่ะต้องรอวะวังเพราะว่ามันจะต่ำเลยพี่น้องเพราะมันตัวหัวตัวนี้มันต่ำหากเกิดสูงกว่าอันนั้นเกิดสูงกว่าเบื้องนะั้นตอนทวนอยู่เบื้องนั้นตะกี้ เฮอบันไดออกมายังออกก็คือว่าอันโร่งเนาะป้าเนาะคือว่าโล่งวายัง่าทังนายใหญ่มาพี่เนาะก็เขาทาโด้เนีดยอยู่เบื้องนี้เลยชาวตุลุ่มมันก็ทนทาาือกันสีตัวนั่งกันเนาะ มันเบิร์ตท่าเบิร์ขู่สาวเลยบ่ทั้งพุ่นกับท่าบิตครับคำไล่อีกปองนึงน่าจะพอเบิร์แต่ดุมอยู่เนาะมันก็ยังเดือนหนึ่งสองสามที่ตนน,น,นั้นยังเดือนหาต้นทกั้งามมเอาองนมาทอีกลัสาวางเพิงอ๋อคว่าอัน ปองหนึ่งนะเป็นปองหนึงนั้นเป็นสีสีแดงหรือเปจังเัิงสีแดงนี่มันตกอยู่อันเออเป็นสีแดงบดช่องสามป่องเลยโดยแต่สีอันตัวนี้ก็เบิดเด้อบ่ตัวนี้สีตัวนี้ก็เบิร์ดอือให้ป่องนึงบวันีเลยโอ้ไดแล้วโอ้แต่นี่อันเบื้องเบื้องทั้งหลังเบื้องนึ่งก็ขังปลาบอ บอกว่าที่ขังลงเลยแบบนั้นอตีทวนมันใส่เด็ไม่แผ่นฉลากตีทึ่งๆเหมือนทวนเน่มันเป็นปองกนี่ใส่เอาเปล่าแผ่นฉลากมันยังเรืออยู่ก็ตีสหันอาถรรพ์เลก็แล้วอ๋อเหมือนยำฝนมันบรสารเข้ามาสิบอกอันเบื้องนะคะกระปะลงเลยแล้วเบวันน่ะฝนปะลงเลยมันมันบ่มีแนวบังดิอ๋อชงชงฝนชงกิชาตดเข่าเฮือนแทะสาดึกเราห่อนยำพฝนละสะเข้ามาเปียกมืดเลยเทวีนั่นน่ะจังหวะ มันต้องมันต้องฉาดขมาอยู่ด้วเพราะว่าคอนมันเบื้องนั้นบริสูงคือมันบริสยาวคือเบื้องนี้เลยเนาะทำคอนคอนยาวออกคือเบื้องนี้นะมันบมดฉาดเออชราตัวนั้นันจะปิดใช่ทวนทั้งนั้นอืมยเม่าแนผลมันชิพาเขาช่องนั่นพี่น้องเลยเนาะยามีแล้วอยสมุนไพแล้คือว่าเมุนไพรเติบเลยเนาะ ทั้งสีทั้งยางทั้งเงินทั้งสีที่ฮาเบปผ้าดำๆมาขันเอาบบยหาบโบยหายเป็นพระเข้ามาอ๋อวันยามพลเนาะเป็นยามพนในป่าหาผ้าชื่อผ้าชื่อผ้าลำมามาขังไว้เนาะอย่ามันพระใช้ผ้าเฮือนเดี่ยมันฉะเข้ามาเมื่อเดี๋ยวมันเปียกเลยเลยอ๋อเดกี้กับยามพลมากับเปียกบัดเลยเกยนึ่งอืมมุนนอนในแจ่นั่นแหละแจ่นางในเฮือนโดย เนี่ยน้ำได้กีพ่อแม่ได้ได้ไดนี่นี่แล้วก็โอ้ยแม่ปากอ่ดีใจยังวะซ่าถุพันชอยเพันชูจะมีทะยกตะกาเท่าถึงว่าเจดุลีกันเลยเป็นเบ่งเป็นแองแมนแท้รอ่ะมาทุ่มเจ้าตอนนี้าพากันลงไปนอนอยู่หันไปเลอนนอนหันแล้วปิดกลางคืนมาลูกกะหุบผมมานอนนี่นี่แหละอืมตอนเช้ามาแล้วกัเอาผมไปปกลงไปอ๋อ เอดยกีการ์กระบอกคนเเวียงเร่คนตัดขนาดนั่นนี่แบบข้าป่านหันป่านนี่เนาะโดยกับจิควันที่ยังได้คือว่าตันนี้กระทั่งนั่นนี่ก็คือนชิวบผ้าแล้วอุปกรณ์มันมันยาวบัวบัวผ้าหรอกตัวนี้นะมันมันยาวเด้โดเนาะแผากระเพาะแต่ทางนั้นแหละเมนเขาซื้อผ้าเวียดผ้าแยงเวียดมาขังเอาโดยยันแป้นดอกแปนงยังโดยอื เลยหาดอกมันส huh ัสีดอกมันคืออันฝนตกนี่มันจับแต่ว่าความฝนยังมาตกห้ามมันยับกหมมันบ่อรายโอ้เป็นเป็นเป็นซิ่งนี้กินมาแล้วเป็นอีกได้เป็นชองเถื่อบ่แม่นของเม่วงสามนาฬูไปจักหมดแล้วธรรมดาไะแต่ว่าเขาคิดมาแล้วใส่อืดเอ่อ เออเออเออแล้วพ <ersch> hey! ี่น้องเดี้ยเดียวทางมาเวียงนไปทางเงินเกินปะบอนก่อนเด้อบัดนี้เด้ออ่าสบายดีเนาะอ่าพี่น้องเง้เนาะไปทางเงินปาบอนตกไปเวียนเข้ามาเยี่ยมมายามทางอ่าเป็นปาบอนปลาเตวพี่น้องมาทางนี้กิมงานกะอ่าไปหาบ่อทึกทำกาแฟหน่อยครับอ่าอึ๊บ เราเทอดครับม ok, oh. ันพอเผ็น right? ้อยบอบดเห็นแต่รถเพิ่มให้ไปทอ้นก่อด่งใบาบดนี่คือนางหันลังใช่บหมบายดีเด้อบายดีโมลอนปัายามันนั่งกับมาอยู่อึบขึ้นถึงกัน การจะทำหน้าการปกครองบ้านนี่เพันแห่งดีใจแล้วพันเขาใหญ่มากจัดต้องตามกฎหมายสบายดีเด้อสบายดีสบายดีน้องเบาเวียงเนี่ยคันใหญ่มาถูกต้องตามระเบียบเพันแห่งถึงสบายใจแล้วบวะนี่เนาะอ๋อทางพ่อลุงเพันยังบ่ได้แน่นบอกหนึ่งบัวบางเวียอืมแล้ไปเป็นกรรมกรเพันอยูหน่อยพันยังบอโยบอใหญ่มากนะเบาเวียงอืมมันเป็นคนบ้านอื่นเมื่อไกลอยู่เดี๋ยวนี้นะ อ๋อตอนนี้อยู่เฮาอยู่ไหนนะยังไม่ได้มีจำนูควัวตัวเด็กบ่ยังบ้านอันนี้เพิ่นยังไม่ได้เหตุการณ์บ่พากันมาอยู่ใช่พามาอยู่ละล่อมิจจะว่าเสียเงินประกันพันเสียเงินนั่นประกันภัยนี่เขาแล้วประกันภัยผู้เฒ่านี่เขาแล้วกับเพิ่นเสียเงินป้องกันบ้านแต่ละปีปีหนึ่งสองแสนปลายเสียเลยทังเสือเพิ่นมาเก็บเงินนั่นเงินนี่ก็เสียเลยหมดขน้อยสั่งเป็นสิ้นอง เป็นชิ้นสองพังนะพอแบบง่ายๆเนาะเลยเลยก็บริเตีบริเคียนบริเคียนยังกักจังเราถาแต่ว่ามีเงินมีเงินไรจะเห็ดสมโนยง่ายออกมาอยู่พี่เด้เรียงป็ดเรียงก่เรียงอะไรเรียงนี้นะพอเดืสะดวกพอใจเนาะเลยแต่ว่าพร้อมแล้วเนาะพร้อมเขาน้อยบลกบลู่วงความเบาลํมาหนามีแต่ว่าเนาะคอยกัน จดเบอร์ไว้หลายเทื่อแล้วล่ะแล้วมื้อนี้ก็ค่อยจีจดไว้อีกมือจนออดโลดเนี่ยโทรศัพท์บอเล่ค่อยจีจดไว้ให้จดไว้ให้พอลุงมาล่ะให้เจ้าบอกพอลุงว่ามือใดพร้อมสิไปแล้วเป็นให้โทรหาคอยตอนกลางคืนเอาเบอร์เอาเบอร์ของเบอรดีนี่ไว้ค่อยจอาเงินมาให้ดยมือจีเฮ็ดได้คอยจ่ายเงินมาให้ดอยยคมือจีโบเฮ็ดนะค่อยโบโบผ้าอา้งมาให้คอยจ่ายเงนมาให้เป็นแค่ห้า ย่างเพิ่นหย่าเ้าหจังไดจ่ายเงินหมด้แม่นลังเทือาบ่ฮู้ได๋เนาะยแต่น้อยเฮานี่แล้วแม่นอให้บ่เอาเดนี่เฮาก็บ่บ่นันดอกบ่ได้ว่าเจ้าเสอไปใช้ทั่วทีบแต่ว่าเงินที่เพิ่นให้เฮ็ดหยังเฮาต้องได้ปฏิบัติอันนั้นก็แม่นแหละตามที่ผู้ักผู้ใหญ่เพิ่นมอบหมายโดยประสงค์ของเพิ่นเนาะแม่นเพราะว่าเฮาได้ัภารกิจโดเดปะ ให้นอนอยู่หลังนี่บ้านนี่ยังนอนอยู่นี่อยู่บ่น,นอนอยู่นี่แล้วอืมบันนี้คืนนอนเขึอนไหมนอนสามคืนสี่คืนแต่ก็ลงมากเราจมยากเราคมดเมื่อ <c oughs> ยมันสูง <c oughs> มันสูงอืม <c oughs> นี่ละที่สาเหตุที่เพื่อนอยากเล่ยนชรมมานโนต,รตร <c oughs> โัวเล็กวันแล้วเพื่อนเก็เดห้องให้เจ้าก้อน <c oughs> และอย่างเห็ดห้องน้ำห้องครัวเพื่อนนอน <c oughs> โดยไมเพราะว่าเพื่อนอีโตนพอลุงน่ะจมขึ้นจมลงโดยเราอยู่กลางแค่นี้เนาะโดย ขันห้องหนึ่งกคักแล้วนะฮะนมันบ่าเวียงเย้แล้วกระจงสามห้องสามห้องไว้ไว้เอาโตมาตั้งชิ้นข้าวเฉยสบายวานนี้นะขนายว่าคำขำเดินขนอยว่าพิแล้วก็ะจาขนอยว่าถืษกือเอาขนอยว่าอยากขันห้องนี้ห้องนี้มัแขกคนมาแล้วพอได้นนั่นนะก็ชิ้นขันตัวนึงได้คุณได้สำคัญนายบุกมองตัวนะแม่นมันอยู่เวืองนั่นเดิ เขาอยู่อยู่เบื้องนั้นบอด้ยขันเบื้องนั้นบอด้เพราะว่าเขาที่เห็น้องน้ากับห้องครัวมันติดกันยื่นออกไปจางนั้นได้บ่อยมากอ๋อของของครัวก็เขาข้ออกพี่บ่แม่นบ่กรอ่าพี่มันมันติดกันนะมันเรียนกันเลยนะบอยแล้วว่าจะขันตัวนี้ขันบ่แม่นได้ขันตัวนี้นะไปขันตัวนั้นนะมีไปทั้งเตียงอะนะขันตัวนี้ก็เพื่อนครัวแล้วพอดีมันกันนาเลยกับห้องนอนขันตัวนี้น้ำจิ้มเสือกเบาดีว่าเพราะว่าตัวนี้นะเขาจะปล่อยเป็นรูงเลยมันจะมีทางเดินออกไปเออ นั่นนั่นก็ได้บัดแดดยังมามันก็เพิ่นกลัวบางหมดแล้วแล้วีเานยืนออกคุณไหนบ่แม่นไดออกกลางเฮือนเฮ็ดน่ะบ่ได้เห็นกลางไมันก็อยู่ทางหามันอยู่ทางอเด้สิไปก่อให้นันทีมันก็บังสินนวก็บ่ดยเอาแล้วว่ากันตนเนาะมีแต่ว่าเอานตัวเลนี่ก่อนนี่นะ ที่ได้ชันตาออนแมนบริษิทฮอดต้อข่อยีิโอ้ยถามหาอยู่เมื่อัานบ่หมอสเอาเรลีวยังถามหาทีมงานต่ข่อยค่าไปตันออยวับจ้างตอข่อยก็ได้บมมีเงินเติมน้ำมันเลยหน่อยจ้ะหน่อยโอเด้ใยคลิปเจ้าเห็นแล้วบอ้ยบริเห็นเม่ได้พิเศงเก็บเพาะเหนมย โอ้ยเห็นข่ชื่อช้อยทองให้เมียแล้วเป็นเซลไข่เดียวนี้นะสี่ชิบห้าพันเซนหนึ่งนะตอนบุวันที่เช้าสี่ชิ0ห้าห้าพนบาทจีกันมีเงินกันมีเงินปัดดั้น่อยไปเอาเงนรถกระบะเมา่อี้ขึ้นจ้าแล้วคข่ยนี่เนี่ยเงินอยู่ในรถวิกโกรถพิจังขน้อยแหงาโอ้ยเบามดแล้วก็บอกโอ้เตงวะยังให้ป้าวอน่ะ ขอบุญขอบคุณทั้งเอื้อจูรี่เลยเด้อบันนี้เด้อโดยคนสีเฮตชามุโนตัวเลขให้เจ้าให้มันแล้วคนฝากเงินมาให้แล้วสามล้านนะโยเอเจุรีเอ้ยเนี่ยนี่ฮันขนอนดีมุกดีใจจนว่าบ่จากได้ว่าบุปเป็นความสิ้นห่อเจริขานอนเขนอนขนอนความดีของเจก็มีหนั่งผ่าโมีหนังผ่าให้มี่จ่กว่องสิ้นห่อเจ่กลางคืนขนอนก็นอนนุ่ สาทุให้เจอยู่ดีมีเหิสุขกายสบายใจเออให้เจ็บเป็นเอ็นอุ่นนั่งจักอย่างโทษไว้มากกลพายหมายมาไกลด้อเจ้เดออขอให้เจมีเงินมีทองรวยหลายเออสาทุสาทุสาทุอ่าดีใจเนอะดีใจจะดีใจน้ำช่งกันช่วย อ่าเบตุยางแล้วก okay. yeah, um. like ็ช่วยช่วยช่วยชีวิตใหม่อีกเนาะพาวอนเนาะมันช่วยชีวิตใหม่อีกนะแเราแก่คนก็มาโฮสได้ไหมเพราะมันก็เริ่มแวบเริ่มอย่างได้เป็นปีนเป็นอย่างเรานี่เริ่มแวบเริ่มนั่นบริตเตอกี้ว่าเป็นจะเป็นตะเบิงเป็นตะย่านคือย่านมันแตกคือประชันนี่ตะกินแต่ว่านอนกลางคืนก่อนที่นอนก็สาธุให้เจ๊จุนี่หันหางมีปันดีให้สุกายสบายใจว่ะนี่ความคิดว่าคอยจะเขียนเบอร์ไว้เด้อคอยจะเขียนเบอร์ไว้ล่ะ

อืมเนาะก็ในะ่พี่น้องไอ้คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละมาเยี่ยมมายามเพิ่นาโดนมาเธอหนึงเนาะพี่น้องเนาะก็ว่าอยังสำหรับคลิปนี้ก็่มีอย่างใดผิดพลาดก็ต้องกลับขอโทษขออภัยเอฟซีเด้อพี่น้องไอ้เนาะอยู่ดีมีแห้งพี่น้องไอ้เนาะทางฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยไม่ไงโปรไงติดเข้ามาให้กำลังใจคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องข,ขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะ